สายหื่นต้องระวัง สี่ ภัยมิจฉาชีพที่พุ่งเป้ามาที่คุณ หนึ่ง หลอกลวงซื้อขายบริการทางเพศ ส่งรูปคู่นอนหน้าตาดีมาให้คุณเลือก แต่อ้างสารพัดให้คุณโอนเงินไปก่อน สุดท้ายเสียเงินฟรี สอง หลอกให้ถ่ายคลิปลามกอนาจารใช้รูปโปรไฟล์ผู้หญิงผู้ชายหน้าตาดี ชวนคุณคุย จากนั้นหลอกให้วิดีโอคอล โชว์เรือนร่าง ให้อาบน้ำบ้างละ ให้ช่วยตัวเองบ้างละ แล้วนำมาแบล็กเมลเรียกเอาเงินจากคุณ สาม หลอกชักชวนมีเพศสัมพันธ์ สุดท้ายพอเวลาไปเจอไม่ตรงปก แถมมีความเสี่ยงที่อาจจะถูกข่มขืน ทำร้ายร่างกาย หรือซ่อนกล้องถ่ายคลิปแล้วนำมาแบล็กเมลภายหลัง สี่ หลอกขายภาพคลิปลามก อ้างว่ามีภาพหลุดคลิปเด็ด ถ้าอยากดูต้องเสียตังค์ สุดท้ายโอนเงินไปแล้ว ไม่ได้เลยเลย เสียทั้งเงิน แถมเจ็บใจอีก สุดท้ายสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ขอให้พี่น้องประชาชนดูแลบุตรหลานของท่าน และคนที่ท่านรัก ให้ปลอดภัยจากมิจฉาชีพ ภัยร้ายใต้สะดือ ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ